I'm sorry that I ghosted you, but I don't know if you fit into my future. Emptiness made me flawless.
เฮ้ยเบเบดผม
You are not a project, and I couldn't help you, you wouldn't let me. I'm a ghost in a sheet haunting you, and I'm singing ooh.
ทำยังไงก็เอาชนะไม่ได้สักที ผมจะเป็น
เอ้าหนุ่มมันไปทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ผมพยายามแทบตายเว้ย เพื่ออยากจะเป็นโนหนึ่งของวงการเบเบดอะ แต่สุดท้ายผมก็ยังเป็นไม่ได้เว้ย ไปแข่งที่ไหนก็แพ้หมดนี่ผมต้องทำยังไงวะผมถึงจะชนะเขาได้อะพยายามสุดๆแล้วเว้ยแต่ก็ยังแพ้ หรือเพราะว่านอตตี้ไม่คู่ควรกับเบเบดวะ
ทุกครั้งที่แพ้ มันไม่ได้หมายความว่าเรายังไม่คู่ควรแต่มันยังไม่ถึงเวลาของเราเพราะฉะนั้นตามหาเบเบที่คู่ควรแล้วก็ไปแข่งใหม่ซะ
ใช่ว่ะผมห่วงแต่จะเอาชนะอย่างเดียวโดยผมไม่ได้คิดเลยเว้ยว่าเบเบดมันยังไม่คู่ควรกับนอตตี้ผมยังไม่ได้ฝึกฝีมือขนาดนั้นเป้าหมายผมก็แค่เอาชนะบ่าวอาร์มโดยไม่ได้คำนึงถึงว่าเบเบดอ่ะมันก็มีจิตวิญญาณของมันเว้ยถ้าผมอยากจะเป็นแชมป์เบเบดผมก็ต้องเข้าถึงจิตวิญญาณของเบเบดและหาเบเบดที่คู่ควรกับนอตตี้ให้ได้ผมลืมคำนี้ได้ยังไงวะผมจะทุ่มเทไปทำไมในเมื่อยังหาเบเบดที่คู่ควรยังไม่ได้เลยต่อให้ทุ่มเทมากแค่ไหนอ่ะสุดท้ายผมก็แพ้อยู่ดีผมจะต้องไปตามหาเบเบดที่คู่ควรต่อให้ฝีมือผมเทพขนาดไหนแต่ยังไม่เจอเบเบดที่ใช่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเว้ย ผมได้ลองกลับมาอ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนที่ได้แบบแนะนำการเล่นเบเบดให้นอตตี้นะครับคัดคอมเมนต์จาก เอฟ ซี นะครับที่ได้มาเม้นในช่องนะครับก็ดูจากที่เขาแนะนำมานะครับเขาบอกว่าผมแนะนำ Phoenix Wing หนึ่งครับพี่ Phoenix Wing ก็จะเป็นตัวที่นกฟีนิกซ์สีแดงใช่ไหมซึ่งที่ผมได้ไปดูราคามาแล้วคือมันแพงมากเลยเว้ยทุกคนประมาณ พันห้าร้อย เว้ยซึ่งตอนนั้นอะผมแบบไม่มีงบจริงๆเว้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะตั้งงบให้ตัวเอง สามพัน นะครับในการไปตามล่าหาเบเบดนะครับไม่รู้ว่าผมจะได้มากี่ตัวหรือจะได้ตัวที่ผมตามหาหรือไม่นะครับอีกตัวนึงนะครับที่เขาแนะนำมาก็จะเป็นซามูไรเซเวอร์นะครับเขาบอกว่าโหดสุดสามารถชนะเบ่าอาร์มได้แน่นอนเราจะไปตามหาทั้งสามตัวนี้นะครับระหว่าง Phoenix Wing Wizard Rod ซามูไรซีเวอร์นะครับเราตั้งงบ สามพัน ในการไปตามหาเบเบดทั้งสามตัวนี้ไม่รู้ว่านอตตี้จะหาพอไหมหรือว่าจะได้ตัวไหนมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันไปลุยไปตามหาซื้อที่ห้างกัน งบ สามพัน มาดูกันว่าเราจะได้เบเบดตัวไหนบ้าง โดยเบเบดที่นอตตี้ดูไว้นะครับก็จะเป็น Phoenix Wing เว้ย Wizard Rod แล้วก็ซามูไรเซเวอร์ โดยร้านที่นอตตี้จะซื้อนะครับก็ร้านเดิมนะครับร้านประจำที่นอตตี้มาซื้อตลอดเลยนะคือเข้าไปนี่ผมเล็งเบเบดไปแล้วนะก็คือเข้าไปแล้วจะหยิบเบเบดเลยเว้ยอืม ผมว่าวันนี้ผมจะจัดเอตัวนี้ไปเว้ยน่าจะเป็นตัวนี้ แล้ววันนี้นะครับนอตตี้ก็ได้เบเบดเอ่อ Phoenix Wing นะครับแล้วก็ซามูไรเซเวอร์นะครับที่นอตตี้ตามหามาตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่มีงบก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูคลิปเราจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมจะได้มีงบไปซื้อเบเบดตัวต่อไปนะหมดตูดนะครับผมก็น่าจะได้เล่นแค่ประมาณนี้ก่อนนะเออเดี๋ยวผมก็พยายามทำงานเก็บเงินแล้วก็มาซื้อเบเบดหลายๆตัวนะไปทุกคน นี่คือแหล่งกบดานของเราไปขึ้นไปกัน และนี่คือเบเบดตัวใหม่ที่นอตตี้เพิ่งจัดมานะครับก็จะมี Phoenix Wing แล้วก็ซามูไรซิเวอร์นะครับตัวนี้เลยทุกคนบอกเลยว่าผมหมดงบไปประมาณสามพันอ่ะเฮ้ย
สอง เกือบ
สามพัน ได้มาแค่สองตัวเองผมเสียดายนะครับที่ที่ร้านนะครับเขาบอกว่าเขาไม่มีไอตัวที่ทุกคนอยากให้นอตตี้ใช้นะครับก็จะเป็นวิสาดลอสนะครับหมดมี เอฟ ซี หลายคนนะครับบอกว่าตัวเนี้ยโหดสุดเลยนะครับในบรรดาเบเบดนะเป็นน่าจะเป็นสายตีดูๆมาอ่ะแกะไงวะ ไปสู่เฟี้ยว three two one go จูด อุ้ยอย่างโหดและตัวต่อไป ซามูไรซีเวอร์โอ้โหซามูไรอย่างเท่นอตตี้ว่าหลายคนน่าจะมีตัวนี้แล้วนะครับซามูไรซีเวอร์นะครับผมน้องใหม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยนะครับคนเรามันก็ต้องฝึกกันหน่อยอะเนาะ เพิ่งได้มาเดี๋ยวนอตตี้ขอฝึกก่อนก่อนไปลงสนามจริงจัดไปซามูไรถ้าเจอที่ชุดไฟฟ้าเนี่ยมันจะโหดขึ้นไหมชุดโอ้ยอุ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 ้ยอย่างแรงอะทุกคนเฮ้ยปล่อยโอ้ยไฟกันดิไฟดิ
วัดกันไปเลย
แล้วตอนนี้นะครับผมไม่ได้มีเฉพาะเบเบดสองตัวนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้นอตตี้มีเบเบดกี่ตัวแล้วหลังจากที่นอตตี้ไปซื้อมาเพิ่มอีกสองตัวนะครับแล้วนี่นะครับตัวเดิมที่ผมมีนะยูนิคอร์นจิ้งจอกนะครับตอนนี้เรามีถึงสี่ตัวแล้วเว้ยก่อนหน้านี้นอตตี้มีมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ แม่งมันน่าเศร้าเว้ย ตัวที่นอตตี้เสียไปในการแข่งขันอะมันเยอะกว่านี้อีก ไม่ว่าผมจะเสียวิสาดลอสไปในการแข่งขันกับแชมป์ใต้ดิน จิ้งจอกขาว ผมโดนทุบเบเบดสเละเลยอะทุกคนแต่จิ้งจอกขาวอีกตัวหนึ่งของผมนะครับ ก็ไปแข่งแพ้เด็กนะครับก็เลยเสียไปตอนนี้นอตตี้ก็เลยมีเบเบดแค่สี่ตัวเท่านั้นแต่ผมคิดว่าสี่ตัวแล้วก็ตัวใหม่ที่นอตตี้เพิ่งได้มาเนี่ยมันจะสามารถปราบแชมป์ใต้ดินได้เว้ย ก็อย่าไปบอกใครนะว่าที่เนี่ยมันจะเป็นศูนย์บัญชาการลับนะเว้ยสำหรับฝึกฝีมือเบเบดเท่านั้น ใครโทรมาวะ เดี๋ยวนะการแข่งขันใต้ดินเขาจะจัดขึ้นอีกครั้งเหรอวะเนี่ย เฮ้ยนอตตี้ก็ได้รับเชิญนอตตี้ว่าผมยังไม่ทันได้ฝึกถึงฝีมือขั้นเทพเลยนะ ผมก็ต้องไปลงแข่งอีกแล้วเหรอวะในเมื่อเรามีเบเบครบทั้งสี่ตัวนะครับ ผมจะลองกลับไปลงแข่งอีกครั้งเว้ยต่อให้แพ้ชนะไม่เป็นไรถือว่าได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์นะครับ แต่รอบเนี้ยผม ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเว้ยเพราะว่าผมมีตัวหมกเม็ดเว้ยตัวเนี้ย ผมอาจจะเอาชนะได้แน่ ไป ไปสนามแข่งกัน และรอบนี้ผมก็กลับมาแข่งอีกครั้งแล้วเว้ยสำหรับเบเบใต้ดินว่าแต่รอบเนี้ยมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มีแน่นอน
เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งเบเบใต้ดินรอบที่สองแล้วทุกคนบอกเลยว่ารอบนี้ผมเตรียมตัวมาดีเว้ยผมได้ไปจัดเบเบมาใหม่อีกสองตัวนะเพื่อเอามาสู้กับวงการใต้ดินวันนี้เจอแบบทรงแม่งเหมือนแบบคนรวยอะว่าแต่ที่เนี่ยเขามีกฎกติกายังไงในการแข่งเบเบใต้ดินเหรอ
ที่นี่มีเครื่องช็อตไฟฟ้าคนเล่นต้องใส่ไปด้วยเล่นไปด้วย
ช็อตไฟฟ้าเวลาเล่นเบเบเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหอย่างนี้มันก็เล้าใจดิวะเฮ้ยแล้วมันมีอะไรอีกอะ
ถ้าเกิดคนไหนแพ้นะจะต้องเสียเบเบ
เสียเบเบเอ้ยกูหมดเงินกับเบเบไปหลายพันแล้วเนี่ย รับคำท้าอ่ะการแค่เสียเบเบอ่ะ ก่อนจะแข่งจริงอ่ะมาลองวัดฝีมือกันก่อนไหมว่าใครอ่ะจะเก่งกว่ากัน
ได้เลย
การดูเชิงเทคนิคของผู้ต่อสู้นะครับส่วนนี้เนี่ยสำคัญมากเลยทุกคนเราจะได้ดูว่าคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยถนัดสายไหนแล้วก็จะใช้สายไหนสู้กับคู่ต่อสู้ของเรานะมา มาสู้กันเลย three two one go โอ้โห โอ้เมื่อกี้มันยังโหดเลยอ่ะเฮ้ยมาดิ วัดกันดิเอาดิเอาดิขาดนิดเดียว
ได้ ได้
โอ้ กี้เหมือนทิ้งบอมอะลงมาทีแม่งกระเด็นอะโอ้นี่ฮะจิ้งจอกขาวผมตีโคโค่แตกนะ ขออีกรอบขออีกรอบเอา ตัวนี้แม่งบอก
ฮ่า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 
อ้ายอีกแล้วโอ้โอ้
ประมาณนี้
เอ้ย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  เอ้ยแพ้อีกแล้วว่ะ วัดผลกันไม่ได้จริงๆเนาะการไฟเบเบของเราเนี่ยกลับมาอีกครั้งกับการแข่งเบเบใต้ดินครั้งที่สอง Nosty วี เอส มิสเตอร์ Coco นี่วัดฝีมือแม่งพอๆกันเลยว่ะเอาเงี้ยเดี๋ยวเรามาเริ่มแข่งจริงกันเลยไม่มีกฎไม่มีกติกาพร้อมไฟอย่างเดียวก็รู้อยู่ว่าวงการเบเบใต้ดินเนี่ยมันเถื่อนกว่าวงการเบเบบนดิน
ได้ แน่นอนว่าการแข่งครั้งนี้เรามีเครื่องช็อตไฟฟ้าเพื่อให้เกมนี้มันสนุกยิ่งขึ้น
เฮ้ยอย่าบอกว่าเครื่องช็อตไฟฟ้าตัวเนี้ย
ใช่
ของกากาเอาไปเล่นกับเด็กเถอะ
แล้วก็ถ้า
อืมมันใช้งานยังไงอะว่าแต่
ถ้าเกิดว่าแพ้นี่โดนยึดเบเบดเลยนะ
ใช้ไงอะ
ก็กดเนี่ยตัวบวก
ไหนวะ อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็บวกไปเรื่อยๆสิ
อ๋อบวกไปเรื่อยๆอะไรอะไร ไหนเอามาใช้งานไงเอามาใช้งานไง
นี่ตัวบวกเห็นไหม
เออกด
กดไปแล้วก็กดไปเงี้ย
โอ้
มันไม่ยากเลย
เอ้ย
ก็กดลงสิ
เอออ๋อ
วงการ
เบเบเถื่อนขนาดนี้เลยเหรอถามจริงแม่งมาแข่งกับมิสเตอร์โคโค่นี่โหดจริงว่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับระหว่างนอตตี้ PLATUSONGKHENG วี เอส กับมิสเตอร์โคโค่ใครจะเป็นที่หนึ่งกติกามีไงบ้างเหรอมิสเตอร์โคโค่
กติกาก็คือแข่งกันสามรอบถ้าใครแพ้โดนยึดเบเบดแล้วไม่ใช่โดนยึดธรรมดาโดนยึดแม่งหมดทุกอัน
โอ้ยแต่การเล่นเบเบดมีทั้งหมดสามแมตช์แมตช์แรกโดนไฟฟ้าเลเวลหนึ่งแมตช์ที่สองโดนไฟฟ้าเลเวลสองและแมตช์ที่สามโดนไฟฟ้าเลเวลสามใครแพ้เสียเบหมดตัวและต้องออกจากวงการเบเบดตลอดชีวิตโอ้ย สามตัวที่นอตตี้จะเอามาเล่นในแมตช์นี้นะครับตัวแรกเลยนะครับจิ้งจอกขาวเลยต่อด้วยซามูไรซีเวอร์นะปิดท้ายแมตช์สามด้วยใครๆก็รู้ ฟีนิกซ์วิงว้าวตัวปราบแชมป์มาหลายตาแล้ว มาพร้อมยัง
แน่นอน
ทำไมผมต้องมาเล่นในกระมังแบบนี้อ่ะ
ที่นี่มันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเราใช้อะไรเล่นได้หมดทุกอย่าง
กระมังทองคำ
นี่แหละสมศักดิ์ศรีดี ทองทองไปเลยทางเรามีแค่นี้ถึงเทือนอย่างนี้แหละมัน
อ๋อมาวัดกันไปเลยแมตช์แรกจิ้งจอกขาวมาเล่นเป็นนะผมเล่นเป็นนะเมื่อกี้แค่ทำอ่อนไว้ก่อนจริงๆผมฝีมือโหดนะมาโอ้โห โอ้ยไม่ใช่โอ้ย มิสเตอร์เฮียอะไรเนี่ยโอ้ มา
โอ้ มือกูหงิกหมดเลยกดไม่ได้เลย มึงทำไมไม่เอาอันแรก ปรับหมดเป็นอันแรกเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย กดไม่ได้แล้ว
เหมือนไม่ง่อยอะเอา โอ้มามา
มา
ทูวันโกชุด โอ้
ยังอยู่เนี่ย
โอ้ โอ้ก็บอกไม่มีกฎกติกานอตตี้ลงตอนไหนก็ได้นี่โอ้ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะโอ้ยกูนึกว่ากูจะเป็นง่อยแล้วเนี่ยแมตช์แรกครับจิ้งจอกขาวชนะว่ะเป็นไงอ่ะนี่ขนาดนอตตี้เพิ่งเข้าวงการแรกๆนะเว้ยมิสเตอร์โคโค่
เส้นทางที่ยาวไกล
เห็นรวยๆอย่างเงี้ยระวังหมดตัวได้เลยนะ
อืมจัดมาอยากเจอเบเบียดเองเนี่ยเบเบียดปลอมหรือเปล่านี่ยังไม่เจอของจริงของข้าไงนี่แค่แบบบอม
โอเคทุกคนเดี๋ยวรอบสองผมจะเล่นเป็นนี่เลยซามูไรซีเวอร์
กดเป็นเลเวลเท่าไหร่สอง
เลเวลสองพร้อมยัง
แน่นอน
หนึ่ง สองมามาดู โอ้ผมแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะโอ้ยมือมันสั่นเล่นอะไรก็ยากจี
สี่
two one go shoot มาวัดกันไปเลยโอ้
วันพุธ เออ เออ
โอ้ เอ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิเอาตามครับทุกคนเฮ้ยล่าสุดมิสเตอร์โคโค่เขาเล่นสายถึกว่ะไม่เป็นไรครับนอตตี้ซามูไรซิลเวอร์นะครับก็โหดอยู่แล้วเอาหมาดินิ่งจัดเลย
เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาเหรอ
สู้เขาหน่อยสู้เขาหน่อยเออมันจะผิดอะไรกันนะ
เอา เอา เอาดิ เอาละ
โอ้โหโอ้โหมีสั่นเลยทุกคนอย่าอย่า
อ่า เฮ้ย บอกแล้ว
อ้า
นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น
ยเหี้ยเลยแพ้ว่ะ
แล้วรอบสุดท้ายสินะ
เฮ้ยทุกคนตอนเนี้ยแม่งหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ โหเอาไงดีวะนอตตี้จะแพ้ปะเนี่ยแม่งเสมอว่ะโอ้ยเครียดเลยทุกคนเอ้าแล้วเงี้ยนอตตี้จะชนะได้ไงวะดูจากเชิงของไอ้มิสเตอร์โคโค่เนี่ยมันดูแบบ เหมือนมันจะเก่งยังไงไม่รู้ว่ะอุ้ย แต่แม่งขี้แอคไปหน่อย น่ะนั่งคุยแต่กับสาวอะ
อ๋อว่าไงจ้าหนู อ่า คือพอดีป๋ามาเล่นเบเบดนะเดี๋ยวกลับไปเนี่ยเดี๋ยวป๋าไปเลี้ยงให้หนักๆเลยนะ
แต่ดูเชิงแล้วมิสเตอร์โคโค่นี่เขามาโหดจริงกว่าทุกคนผมพยายามดูเชิงเขาแล้วนะตั้งแต่ตอนฝึกอ่ะเขาก็ดูโหดกว่านอตตี้แบบหลายเท่าเลยเว้ยผมว่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเบเบที่เขามีมากกว่าว่ะเบเบเขาอาจจะโมมาแบบของดีเลยเพราะดูจากการปล่อยตัวตอนชูดอะเบเบเขาทำรอบได้เยอะกว่านอตตี้อีก ผมว่าเบเบตัวเนี้ยเขาน่าจะหมดไปหลายแสนว่ะแต่เบเบตัวเนี้ยจานเดฟอุตส่าห์ทำให้นอตตี้เลยนะมันจะชนะมิสเตอร์โคโค่ไม่ได้เลยเหรอวะ โหผมดูจากแผนของผมแล้วนะถ้าผมอยากชนะมิสเตอร์โคโค่ได้เอาเงี้ยเดี๋ยวแมตช์สุดท้ายอ่ะผมจะท้ามันดวลแบบว่าใช้เบเบธรรมดาดีกว่าวะวัดที่ฝีมือล้วนๆเลยเว้ย
อ๋ออยากขึ้นเรือยอชต์เหรอได้ได้เดี๋ยวปาไปเที่ยวเรือยอชต์นะ
พร้อมเปล่า
อยู่แล้ว
แต่รอบเนี้ยงดเล่นเบเบดไฟฟ้านะห้ามเล่นเบเบดไฟฟ้าทั้งสิ้นต้องเล่นเฉพาะเบเบดธรรมดาเท่านั้นพร้อมยังพร้อมยัง
อืมมา
โอ้โหอันนี้แรงจริงอืมดูการสั่นดินึกว่าแผ่นดินไหวอ่ะโอ้โห
มาอีก
three two one go
โอ้ยไปไหน
โอ้
อย่าอย่า
ผมว่าผมต้องเปลี่ยนตัวเล่นว่ะน่าจะเล่นเป็นซามูไรนะ กระตุก
อ๋อ
กระตุก
อ๋อ
three two one go shoot โอ้ยมาดิ
ดูมัน โอ้
มาดิ
มัน
มาดิเอาดิของผมยังนิ่งอยู่นะครับเหมือนอีฝ่ายจะสั่นแล้วนะจะสั่นแล้วนะ
เออ อืม ไม่ไหวแล้วมั้ง
ผมไม่รู้เขาตัวไหนมาเล่นนะโอ้ยเป็นไงอะเป็นไงอะ
อืม
เฮ้ยมิสเตอร์โคโค่สองหนึ่งแล้วนะเว้ย
ไม่เป็นไรยังมีตัวอีกเยอะ
<laughs> มาเฮ้ยมิสเตอร์โคโค่นี่มันแมตช์สุดท้ายแล้วนะเว้ยจะแพ้ปะเนี่ย
แต่แมตช์สุดท้ายนี้มันไม่ธรรมดาเว้ย
ยังไงอะ
ข้าจะจุดไฟใส่นี่แล้วก็เผาเบเบดไปพร้อมกันถ้าใครแพ้ก็
อย่าบอกนะว่ารอบสุดท้ายเนี่ยจะเล่นสนามเบเบดไฟลุกโชย
แน่นอน
มา three two one go shoot โอ้
วันเกิด
โอ้
สงสัยจะแรงเกินไปนะ
กูแพ้ และตอนนี้นะครับถึงแมตช์สุดท้ายแล้วแมตช์ที่ห้าถ้าใครชนะคือแชมป์เว้ยพร้อมใช่ไหม
แน่นอน
มาเลยครับ รอบนี้ผมจะเอาที่ชุดอันยาวไว้ทุกคนนี่เลยแล้วก็บวกกับ Phoenix Wing นะครับยังไม่จบนะครับหลังจากรอบที่แล้วนะครับโดนไฟเผาไหม้ไปเรียบร้อยแล้วมีรอยไหม้ตรงนี้ด้วยทุกคนดูดิโอ้โหโคตรเสียเลยมาไม่เป็นไรรอบนี้เอาหน่อยฮะว่าไงนะรอบนี้ชอบไฟฟ้าถึงเลเวลห้าเลยเหรอจัดไป จริงเหรอโอเคโอเคโอเคมามามาเลเวลห้านะหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่ ห้าโอ้โอ้มาดิ three two one รอบตัดสินนะรอบตัดสินนะเอ้ยเพิ่งชูดิรอบ
อืม อ้าวบ้าบอเอ้ย
นี่นี่รอบตัดสินนะเข้าใจไหม
เออเออเออ
เออคือรอบตัดสินนี่คือเราชุดเราถ้าชนะคือชนะเลยนะ
อื้อหือ
เอ้ยเร็วๆดีจะมาใส่อะไรช้า
โหแล้ว แล้วมึงปัดทำไมเหรอ
ผิดด้าน เอาดีเร็วๆเอาเร็วๆเร็วๆ
อ๋อ
เอ้ย
อืม
มา three two one เฮ้ย ทำไมมันติดติดอะไรวะ
โอ้ยเหลือเถอะ
เฮ้ยเหมือนตูดมันยังไม่ดีเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนตูดหน่อยนะ
อื ม
เออผมว่าผมเปลี่ยนตูดเล่นดีกว่าวะ เราไม่ใส่ยากเลย three two one โอ้ย
นะ โอ้ยอะไรของแกวะ
ไม่ชอบที่ชุดนี้เลยว่ะผมว่าเปลี่ยนที่ชุดดีกว่านะ
อ๋อ
เฮ้ยที่ชุดนี้แบบมันดูกากๆไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมึงเอาจริงได้ยังวะ
เอาเขารอบนี้จริงจังแล้วมา
อ่ะ
มาเราลองเล่นโหมดสองนะครับมาเร็วหนึ่งพอ อุ้ยมาดิ
เออ
เออนี่มา
เออ
มาเหี้ยอันนี้โหดจริงอุ้ยเอาดิมาดิเสียเบนะรอบนี้เสียเบจริงนะ
อืม มีกัน มา ได้ได้เออ
เฮ้ยแกพากลับบ้านนะ
อืมมือกูหงิกหมดแล้ว
เอาดิเล่นฝั่งนี้เล่นฝั่งนี้เร็วๆเล่นเลยเฮ้ยเอาดิถือฝั่งนี้
อืมเอาเอา มามา แล้วกูจะถือยังไงแล้วโอ้โหดูสภาพอืม
มา ทีถือว่ากู
โอ้เออ
มา
เออ
เอาดิเอาดิเอาเอาดิ
เออ เออเออ
เอาดิ
เออ
มาดิ
โอ้ยแม่งเอ้ย
อ้าเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
โอ้ โอ้ เอ้ย นี่คาเฟ่เหรอเนี่ย
เฮ้ยกูชนะแล้วเว้ยวงการเป็นไฟฟ้าครั้งแรกของดอตตี้ที่ได้แชมป์เว้ย แข่งที่นี่แม่งกระจอกจังวะ
เออ เออเด็กเอ้ยต้องเสียเบี้ยทั้งหมดนี่เลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่แค่เสียเบเว้ย ต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมดแล้วกลับบ้านตัวเปล่า <laughs> แล้วใครนะครับที่อยากดวลกับนอตตี้นะครับ ท้านอตตี้มาเลยผมพร้อมดวลนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้แก๊งสองแฝดหรือว่าแก๊งบ่าวอาร์มหัวโล้นก็มาได้หมดนอตตี้พร้อมลุยเลยเว้ย ก็ได้วัดกันเลยนะครับว่านอตตี้ได้แชมป์จากที่นี่